ฤดูการดำนามาแล้วนะคะ นี่นะคะเนี่ย ใช้รถดำนะคะดำนาเกาหลีใช้รถดำวันเดียวก็เสร็จค่ะ นี่นะคะ อันนี้โอป้าแกก็ จะมาทำเดี๋ยวจะเดินไปหาโอป้าเนาะ ต้นข้าวก็เหมือนต้นหญ้าเลยนะคะดู ไร่นาเนาะไร่นาเกาหลี จะไร่ใหญ่มากเลย ของคนไทยมันจะเล็กๆอันนี้ใหญ่ ทำนาที่เกาหลีสะดวกสบายหมิวจะเดินไปหาโอป้านะ ดู จะเดินไปหาโอป้า โอป้าทำอะไรนะ เล็กมากเลยนะคะเนี่ย การทำนาเกาหลีเนาะ แบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าน้ำน่ะ เรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ยไม่แห้งแล้งนะคะ น้ำมีตลอด ปี ไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราเนี่ย จะเอาน้ำใส่ทุ่งนาเนี่ยต้องรอแล้วรออีกรอฝนตก ถ้าฝนไม่ตกนะคะก็ไม่ได้ทำนา เดินไปหาโอป้า คลองเล็กมากเลยโอป้าทำอะไรเนี่ย โอป้ามูลมกโกโย ถามโอป้ากินน้ำไหมโอป้ามาตั้งแต่เช้าเช้านะคะ กินข้าวเสร็จแกก็มา โอป้ามูลมกโกโย ถามแกกินน้ำไหม โอ้ ใหญ่อยู่ด้วยเนี่ย ว้า ทำนาเกาหลีจะถามโอป้านะทำนาเนี่ยมีแบบนี้นะคะประมาณสี่ แปลง มีแปลงนาสี่แปลงนะคะมาถามโอป้าว่า1 ปีนะคะ1 ปีทำนาได้กี่กระสอบ กระสอบข้าวเกาหลีนะคะ1 กระสอบมี20 กิโลนะคะ มาถามโอป้าว่า1 ปีนะคะ เนี่ยมีแปลงแบบนี้นะคะแปลงนานะคะมี4 แปลง1 ปีได้ข้าวกี่กระสอบฮะ อะไรสอ โอ้แกมาทำดินให้มันเสมอกัน โอ้เรื่อนแห่โอป้าโอ้เรื่อน เนอีโอพรุ่งนี้จะดำนะคะพรุ่งนี้จะดำไม่ใช่วันนี้ ถามโอป้านะ โอป้า อินยอนตรงงาน ซันเนอร์แมทพุงจี 인연 쌌는 몇 봉지? 20kg는
아, 여기
180 얼 봉지 안 맞아요? 이야기 뭐
어, 맞아, 봉지 맞아.
봉지 20kg 봉지? <laughs> 한 자루 한 자루ก็คือหนึ่งกระสอบ 인연 한 자루 한 자루 반 뭐 100
500kg.
1500kg 1,500กิโล 몇 자루? 아 이거 20kg 20kg 20kg.
여기가 50개.
50 아니 이거 쌌는 오빠 쌌는
75, 쌀 75, 20kg 75개.
20kg 75 74 70
70.
70
5,
70
5.
75 75 โอ้ก็คือ1ปีนะคะทำนา1ปีเนี่ยมี4ไร่อีกอถ้ามาจ้ะถ้าอินยอนนึนชินชิบโอฮะนะโอก็คือว่าแปลงนา1แปลงทำข้าวได้75กระสอบกระสอบละ20กิโลอุ้ยทำไมได้เยอะจังอุ้ยชินชิบโอเหมือนจ๊ะชินชิบโอเหมือนจ๊ะแหวมานี่แหว
논이 크잖아.
มิวฮะ
한국어 태국어 달라 땅이.
แกบอกว่าข้าวเกาหลีกับข้าวไทยมันแตกต่างกันนะคะข้าวเกาหลีมันหนักแล้วก็แปลงมันใหญ่แปลงข้าวเกาหลีใหญ่แต่แค่แปลงเดียวนะคะ75กระสอบหมิวก็เลยตกใจว่า75กระสอบกระสอบละ20กิโลทำไมได้เยอะจังแกบอกว่ามันใหญ่
800, 8,000kg.
พันช่อนกิโล
8,000 나누
ชาชาฮนะอีกชา
4개 8,000kg.
ก็คือ4แปลงนะครับพันช่อน8,000กิโล
그럼 몇 개 나와?
ชินชิบโออีกชา
8,000 나누기 20. 800 나누기 2 해봐.
แกให้คิดนะ
400개, 400개.
ชาแพ็ก
전체가 400개.
ชาแพ็ก
20kg 400개.
โอ้ข้าวเกาหลีมันหนักมาก เดี๋ยวจะถามต่อนะคะ